อ้าวไม่ได้ยินเสียงเลยฮิปโปพร้อม พร้อมอ่ะฮิป ฮิป ฮิปฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่โอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินไม่ได้มันเดินไม่ได้ตาลาลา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 ฮิป ฮิปฮิปฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่โอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินไม่ได้มันเดินไม่ได้ตาลาลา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 อะไรอีก อ่ะไก่ย่างไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะเดินไม่เสียบมันจะเดินไม่เสียบเสียบมือซ้ายเอ้ยเสียบมือซ้ายเอ้ยร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆอะไรอ่ะ เพลงอะไรอีก อะไรอีก มัดมีอ่ะมัดมีพร้อม พร้อมมัดร้องยังไงอ่ะ อ่ามัดหมี่ขูดมะพร้าวทำกับข้าวอยู่ในครัวมัดหมี่ไม่รู้ตัวถูกคนชั่วลากออกไปเอาไม้แหย่เลยเธอถือเทไถแต่แสบคันคันอะไรอีกเกินไปเอาออกก็ไม่ได้ใครก็ได้ออกที่ฮิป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 โปโอ้โหตัวมันใหญ่โอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินไม่ได้มันเดินไม่ได้ตะละลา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  เดี๋ยวคุณจะซ้อมร้องเพลงไอติมดีกว่า อ่า อ่ะพูดพร้อมกัน ไอติมไอติมมาแล้วเสียงจะแจ้วเด็กน้อยห้องไห้อ่ะพูดพูดพูดเอาใหม่อีกรอบนึงอ่ะ ไอติมไอติมมาแล้วเสียงจะแจ้วเด็กน้อยห้องไห้ จอดแน่ จอดแน่อีพ่ออีแม่ขอตังแน่มาซื้อไอติมขอตังแน่มาซื้อไอติมได้ไหม อ่ะเอามาพร้อมกันพร้อมกันไอติมไอติมมาแล้วเสียงจะแจ้เด็กน้อยห้องไห้ไอติมไอติมมาแล้วเสียงจะแจ้เด็กน้อยห้องไห้จอดแน่ จอดแน่อีพ่ออีแม่ขอตังแน่มาซื้อไอติมขอตังแน่มาซื้อไอติมได้ไหมคะ ได้อ่ะทีนี้ครูจะไม่ร้องเธอจะร้องครูให้เธอร้อง อ่ะครูจะฟังครูจะฟังอ่ะพร้อมยังไอติมพร้อมยังพร้อมอ่ะ
ไอติมไอติมมาแล้ว
เร็วๆได้ไหมจังหวะเร็วได้ไหม
เร็วๆเนาะเร็วๆนะอ่ะหนึ่งสองสามไอติมไอติมมาแล้วเสียงกระเจ้าเด็กน้อยห้องไห้ไอติมไอติมมาแล้วเสียงกระเจ้าเด็กน้อยห้องไห้จอดแม่จอดแม่อีพ่ออีแม่ขอตังค์แม่มาซื้อไอติมขอตังค์แม่มาซื้อไอติมอ่ะครูไม่ครูร้องแต่เธอเต้น
เอาเร็ว
อ่ะหนึ่งสองสามไอติมไอติมมาแล้วเสียงจะเจอเด็กน้อยห้องไห้ไอติมไอติมมาแล้วเสียงจะเจอเด็กน้อยห้องไห้จอดแม่จอดแม่อีพ่ออีแม่ขอตังค์แม่มาซื้อไอติมขอตังค์แม่มาซื้อไอติมอ่ะ เหนื่อยยัง ครูก็เหนื่อย <laughs> ครูก็เหนื่อยอ่ะลูกเสือเนตรนารีกองตรง อ่า หมู่ เนี่ยเนี่ยคุณชมพู่ หมู่อะไรนะ